ค่ะดีดี้ขอชี้เป้าเจ้าเด็ดกันค่ะคุณผู้ชมไปหาขนมโบราณของปักษ์ใต้หาทานได้ยากมากๆขนมนี้มีชื่อแปลกด้วยพิกัดขายอยู่ที่จังหวัดสงขลาหลายคนคงสงสัยแล้วว่าขนมนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรต้องตามไปหาคำตอบเลยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะก่อนอื่นต้องถามก่อนนะคะว่าใครเคยได้ยินชื่อขนมแปลกๆนี้ไหมคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนี่คือขนมปำจีไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ ขนมชนิดนี้มีขายอยู่จริงนะคะที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าริมถนนตรงข้ามสำนักงานไปรษณีย์สงขลาเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ถ้าใครแบบว่าเห็นแบบนี้แล้วนะ หากให้เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆคุณผู้ชมขนมปำจีเนี่ยมันก็คือ ขนมแพนเค้กแบบไทยๆก็ได้ค่ะแต่เขาจะใส่ไส้มะพร้าวอ่อนเข้าไปด้วยเพิ่มความหอมหวานมันนะคะ ส่วนวิธีการทำนะคะเขาก็จะนำแป้งละเลงลงในกระทะร้อนๆบางๆนะคะและรอให้แป้งสุกด้วยความร้อนคล้ายวิธีการทำแพนเค้กค่ะก็ค่อยใส่ไส้มะพร้าวอ่อนลงไปด้วยเมื่อสังเกตว่าขนมสุกแล้วอะค่ะเขาก็จะม้วนแป้งนะคะแล้วก็ม้วนไส้เนี่ยให้เป็นทรงยาวๆม้วนไปพร้อมๆกันนะคะเป็นแท่งแบบยาวๆใช้เวลาทำต่อแผ่นไม่เกินหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะเห็นแบบนี้แล้วราคาขายค่ะเขาขายห้าชิ้นยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ มีเคล็ดลับการกินด้วยคุณผู้ชม เคล็ดลับการกินขนมปำจีให้อร่อยนี่นะคะต้องรีบกินตอนที่ยังร้อนๆค่ะเพราะว่าตัวแป้งกรอบๆเนี่ยมันจะตัดกับความหวานของมะพร้าวอ่อนมันจะทำให้รสชาติที่เข้าไปในปากนั้นอร่อยลงตัวเป็นที่สุดค่ะ นอกจากขนมปำจีแล้วที่นี่คุณผู้ชมขายังมีขนมพิมพ์รังผึ้งด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งขนมที่ค่อนข้างหาทานได้ยากแล้วเขาทำใหม่ๆสดๆวันต่อวันขายในราคาสามชิ้นยี่สิบบาทเท่านั้น มาถึงร้านเขาทั้งทีไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันสักหน่อยเสื้อเหลืองคนนี้เจ้าของร้านก็คือนางพัสวดีทองมาแล้วก็นางสุนทรีเถนว่องสองสาวนี่นะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าขนมปำจีไส้มะพร้าวอ่อนของที่ร้านนี่นะคะเขานำสูตรมาจากจังหวัดพัทลุงเลย เป็นสูตรโบราณนะคะคุณผู้ชมคือแต่ละวันเนี่ยก็จะมีลูกค้าเนี่ยมาสั่งซื้อเป็นจำนวนมากจนตอนนี้ทำขายกันแทบไม่ทันแล้วนะคะ ดังนั้นใครผ่านไปผ่านมาแถวปากทางเข้าตลาดทรัพย์สินพลาซ่าก็อย่าลืมแวะไปปักหมุดอุดหนุนขนมปำจีที่ร้านพี่กระแตขนมไทยโบราณอร่อยๆนะคะร้านนี้เขาเปิดขายทุกวันตั้งแต่หกโมงครึ่งช่วงเช้ายาวไปจนถึงเที่ยงเองอะค่ะคุณผู้ชมเขาขายแค่ห้าชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะขนมปำจีแล้วก็ขนมรังผึ้งเนี่ยก็หมดแล้วนะคะโอ้ร้อนๆน่ะรับประทานกับกาแฟเนี่ยน่าจะลงตัวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ